สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นนะคะคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวกันยกร เวียงอินทร์ หรือคุณครูแบมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำประสม นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย คำประสมนะคะ เราไปดูความหมายของคำประสมกันเลยนะคะ คำประสมนะคะคือคำที่สร้างจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไป เกิดเป็นคำใหม่ มีความหมายใหม่นะคะ แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่นะคะ ส่วนมากนะคะมักเป็นคำประสมระหว่างคำไทยกับคำไทยนะคะ แต่อาจจะมีคำผสมบางคำนะคะ ที่ผสมระหว่างคำไทยกับภาษาอื่นนะคะ ต่อมามาดูหน้าที่ของคำประสมนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ หน้าที่ของคำนามนะคะคำสรรพนาม เช่นคำว่า พ่อครัว พ่อบ้าน แม่พระลูกเสือ น้ำตก ช่างไม้ ชาวบ้านนะคะ 2 นะคะ หน้าที่ของคำกริยา เช่น เสียเปรียบ กินแรง กินนอกกินใจ อ่อนใจ ดีใจ เล่นตัว วางตัวนะคะ 3 นะคะ หน้าที่เป็นคำวิเศษนะคะ เช่น กินขาด ใจร้ายนะคะ 4 นะคะ ใช้ในเชิงเปรียบเทียบ เช่น ก้มหน้า หมายถึงจำทนนะคะ แกะดำหมายถึงคนที่ทำผิดแล้ว จากผู้อื่นในกลุ่มนะคะ คนไม่เอาถ่านไฟเก่านะคะ หมายถึงหญิงชายที่เลิกล้างนะคะ ไก่อ่อนหมายถึงไม่ชำนาญนะคะ ต่อมาไปดูการสร้างคำประสมนะคะ 1 นะคะ สร้างจากคำไทยทุกคำนะคะ เช่น แม่น้ำ ที่ราบนะคะ 2 นะคะ สร้างจากคำไทยกับคำภาษาต่างประเทศนะคะ เช่นคำว่า ของโปรด เผด็จการ นี่นะคะ 3 นะคะ สร้างจากคำภาษาต่างประเทศทั้งหมด เช่นคำว่าอะไรคะคำว่ารถเมล์คำว่ารถบัสคำว่ารถเก๋งนะคะ 4 นะคะ สร้างคำเลียนแบบคำสมาสนะคะ แต่ปนกับคำไทย เช่นคำว่า ผลไม้ คุณค่า เทพเจ้านะคะ ต่อมา ข้อสังเกตของคำประสมนะคะ 1 นะคะ คำประสมอาจเกิดจากคำต่างชนิดมารวมกันนะคะ เช่นคำว่า กินใจเป็นคำกริยาบวกด้วยคำนามนะคะ นอกจากต่อไปคำว่านอกเรื่องนะคะ นอกเรื่องจะมีคำบุพบท บวกด้วยคำนามนะคะ 2นะคะคำประสมเกิดจากหลายคำหลายภาษารวมกัน เช่นคำว่า รถเก๋ง บาลีบวกภาษาจีนคำว่าเก๋งใช่ไหมคะเป็นคำภาษาจีน เครื่องอิเล็กโทรนนะคะเป็นภาษาไทยบวกภาษาอังกฤษคำไหนเอ่ยเป็นภาษาอังกฤษคำว่าอิเล็กโทรนนะคะต่อมาคำที่ขึ้นต้นด้วยผู้นักเครื่องช่างหมอของนะคะ เป็นคำประสมเช่นคำว่าผู้ดีนักเรียนชาวนาและเครื่องยนต์นะคะ ลักษณะของคำผสมนะคะ 1. คำผสมที่นำคำมูลที่มีเนื้อหาต่างๆนะคะมาประสมประสานกันแล้วได้ใจความเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเช่นคำว่าหางมีความหมายว่าส่วนท้ายของสัตว์ใช่ไหมคะกับคำว่าเสือมีความหมายคือสัตว์ชนิดหนึ่งรวมกันเป็นคำประสมนะคะเช่นคำว่าหางเสือที่แปลว่าเครื่องถือท้ายเรือและคำอื่นๆนะคะต่อมาข้อที่2นะคะคำประสมที่เอาคำมูลหลายคำ ซึ่งทุกๆคำนั้นนะคะมีเนื้อหาคงที่นะคะแต่เมื่อเอามารวมกันแล้วนะคะเป็นคำเดียวก็มีเนื้อหาความผิดจากรูปเดิมไปเลยนะคะซึ่งถ้าแยกออกเป็นคำๆแล้วนะคะจะไม่ได้ใจความสมบูรณ์ที่ประสมกันอยู่นะคะ 3นะคะคำประสมที่เอาคำมูลมีรูปเนื้อความซ้ำๆนะคะมารวมกันนะคะเป็นคำเดียวคำเหล่านี้นะคะที่มีเนื้อหาคล้ายคลึงกันนะคะกับคำมูลเดิมนะคะบางทีก็อาจจะเพี้ยนกันไปได้นะคะออกไปบ้างเล็กน้อยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้คำมูลรูปไม่เหมือนกันแต่มีเนื้อหาหรือความหมายนะคะเดียวกันนะคะรวมกัน เข้าเป็นคำประสมซึ่งมีความหมายแตกต่างกันออกไปโดยอย่างมากเลยนะคะคำประสม ต่อมาข้อที่4ค่ะคำผสมที่ย่อออกมาจากใจความมากนะคะคำพวกนี้นะคะจะมีลักษณะที่คล้ายกับคำสมาสนะคะเพราะว่าเป็นคำย่ออย่างเดียวกันรวมทั้งคำ รวมทั้งนะคะคำอาการนามซึ่งมี คำว่าการหรือคำว่าความนำหน้านะคะ ต่อมามาดูตัวอย่างของคำผสม คำว่าแม่ แม่บวกคำว่าน้ำเป็นอะไรคะ เป็นแม่น้ำใช่ไหมคะ ต่อมาคำว่ารถ บวกด้วยถัง ก็เป็นรถถังใช่ไหม ต่อมาคำว่าส้มตำเนี่ยของโปรดใครส้มตำส้มนะคะ บวกตำก็จะเป็นส้มตำใช่ไหมคะ อันนี้นะส้มตำคืออร่อยนะคะ กินจะได้อร่อยสดชื่นใช่ไหมคะ ส้มตำเป็นของโปรดของใครเอ่ย ต่อมาคำว่านาฬิกาบวกคำว่าทราย เป็นอะไรคะ เป็นนาฬิกาทรายใช่ไหม เราได้เรียนจบไปแล้ว และต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำใบงาน เรามาดูใบงาน คุณครูจะอธิบายใบงานให้นักเรียนฟังนะคะ ใบงานที่ให้ทำนะคะ ก็จะเป็นใบงานของคำประสงค์อ่านคำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วทำเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่ถูกต้องและทำเครื่องหมายผิด หน้าข้อที่ผิด เราไปดูกันเลย ว่าคำประสมคือ การนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน ข้อนี้ตอบถูกหรือผิดถ้าตอบถูกก็ขีดเครื่องหมายถูก ถ้าตอบผิดก็ขีดเครื่องหมายผิดนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะในเรื่องคำผสมที่เราได้เรียนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณครูหวังว่านะคะนักเรียนจะนำเรื่องคำผสมนะคะ ไปปรับใช้ในเรื่องอื่นๆได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย